หลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีหน้าจอให้ใส่รหัส อันนี้จะใส่เฉพาะแค่ครั้งแรกนะครับ มันเป็นตัวล็อก ล็อกว่าจะให้ลงเครื่องไหน ก็ให้แคป ให้แคปเลขนี้ครับ ส่งมาทางไลน์ผม แล้วผมจะส่งตัวเลขครับ กลับไปพี่ก็เอาไปพิมพ์ที่ ที่ช่องสีขาวครับ แล้วก็กดลงทะเบียน อ่า เดี๋ยวนี้ผมจะลอง ทำให้ดูนะครับ สักครู่หนึ่ง ที่พี่ก็บอกเลขผมมาครับ สามอันนี้ตัวอย่างนะครับ สองสองศูนย์แปดห้าศูนย์อ่ะพี่บอกเลขนี้มา ผมก็จะเจนรหัสแล้วก็ส่งกลับไปให้ ผมก็จะส่งเลขไปให้ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับ แต่รหัสพี่จะไม่เหมือนผม ผมก็กรอกเข้าไปครับ สามสองเก้า หนึ่งหก ห้าสี่ ศูนย์สี่ พอใส่รหัสเสร็จนะครับ พี่เอารหัสที่ผมให้ไปใส่เสร็จนะครับ กดลงทะเบียน กดลงทะเบียนนะครับ เข้าเล่นแอปครั้งแรกนะ แอปมันจะเด้งหลุดก่อน ก็ไม่ต้องตกใจครับ ไม่ต้องลงใหม่ครับ ให้ไปเข้าที่หน้าจอใหม่เลยครับ มันก็จะเข้าได้ จะใส่รหัสแค่ครั้งแรกนะครับ แอปก็เข้าได้ปกติ